กิจกรรมฤาษีแปลงสารเป็นการเชื่อมต่อธีมของความลับ จากกิจกรรมที่แล้ว ฟาร์มแห่งความลับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูวิดีโอของกิจกรรมที่แล้วสามารถคลิกที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนี้ได้นะครับ แม้ว่าเนื้อหาหลักของกิจกรรมเนี้ยจะไม่ได้มาจากหลักสูตรวิทยาการคำนวณ ระดับประถมศึกษาโดยตรง แต่กิจกรรมนี้สามารถใช้สอนความคิดโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะได้เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะการคิดในแง่ของการชิงไหวชิงพริบระหว่างคนหลายฝ่าย จากผู้ส่งสารไปหาผู้รับสาร แล้วก็ฤาษีแปลงสารที่อยู่ตรงกลางครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาระหว่าง Computer Science กับ Digital Literacy ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แถมยังเป็นการปูพื้นฐานให้นักเรียนได้ขบคิดเกี่ยวกับเรื่องของ Cyber Security อีกด้วยครับ อย่างไรก็ดีเป้าหมายหลักของกิจกรรมนี้คือการให้นักเรียนได้หัดคิด แต่ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะสอนเนื้อหาทางด้าน Public Key Private Key Encryption ให้กับนักเรียนในรายละเอียดโดยตรงครับ เราขอยืมกิจกรรมนี้มาจากเว็บไซต์ csunplugged.org ซึ่งบนเว็บไซต์เนี่ยมีการอธิบายกิจกรรมนี้ในรายละเอียดที่ค่อนข้างยากพอสมควรครับ แต่ว่ามีวิดีโอตัวอย่างการทำกิจกรรมเมื่อนานมาแล้ว ค่อนข้างสนุกมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป แถมยังอร่อยอีกด้วยครับ เพราะว่าเป็นการส่งช็อกโกแลตจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร โดยมีคนตรงกลางพยายามที่จะแกะกล่องเพื่อขโมยช็อกโกแลตนั้นออกไป และเราก็จะต้องคิดว่าทำยังไงถึงจะสามารถส่งช็อกโกแลตไปยังปลายทางได้อย่างปลอดภัย และทำให้คนรับสามารถเปิดเพื่อกินช็อกโกแลตนั้นได้ด้วยครับ และเพื่อให้กิจกรรมนี้สนุกตื่นเต้นมากขึ้น พร้อมกับมีกลิ่นอายของความเป็นไทยเล็กน้อย เราก็เล่านิทานเกี่ยวกับพระรถเมรีและฤาษีแปลงสารให้ฟังครับ ความว่านางยักษ์เนี่ยได้หลอกพระรถให้นำสารไปยังเจ้าเมืองทานตะวัน ซึ่งเจ้าเมืองทานตะวันเนี่ยก็คือคุณเมรีครับ โดยที่พระรถเดินทางไปก็ไม่รู้หรอกว่าในจดหมายนั้นน่ะมีข้อความว่ายังไง และระหว่างทางเขาก็ไปพักกับพระฤาษี ตอนที่นอนหลับอยู่พระฤาษีก็เสกเวทมนต์แอบอ่านข้อความในจดหมาย ก็พบว่าจดหมายนั้นเขียนว่ามาถึงกลางวันให้ฆ่ากลางวัน มาถึงกลางคืนให้ฆ่ากลางคืน มาถึงตอนไหนให้ฆ่าตอนนั้นเลย โอ้โหฤาษีก็รู้สึกว่าจะยอมให้พระรถโดนสังหารอย่างนั้นไม่ได้ ก็เลยแกล้งแปลงสารครับ เปลี่ยนจากคำว่าฆ่าเป็นคำว่าแต่งงาน มาถึงกลางวันให้แต่งงานกลางวัน มาถึงตอนไหนก็แต่งงานตอนนั้นเลย พอพระรถไปถึงเมืองนั้น เมรีเปิดจดหมายขึ้นมาอ่าน อุ๊ย เสด็จแม่ส่งสามีมาให้เรา แล้วงั้นเราก็แต่งงานกัน แล้วก็ happy ending ครับ จริงๆมีเรื่องราวอีกมาก แล้วผมเล่าไม่สนุกเท่าไหร่ คนที่เล่าสนุกกว่าคือคุณวิวครับ สามารถไปชมวิดีโอต้นฉบับได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ และนั่นคือเรื่องในนิทานนะครับ แต่ว่าที่เราจะทำกิจกรรมกันในวันนี้นั้น ไม่มีใครต้องตาย แล้วก็ไม่มีใครต้องแต่งงานกันครับ แต่เราจะติต่างให้ผู้ส่งสารกับผู้รับสารนั้นน่ะยืนอยู่เสมือนอยู่กันคนละทวีป โดยที่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ตรงกลางประกอบด้วย node หลายๆ node คนหลายๆ คนยืนอยู่ตรงกลางครับ คนที่อยู่ตรงกลางคือระบบสื่อสารของอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะประกอบด้วยคนบางคนเป็นฤาษีแปลงสาร ฤาษีแปลงสารนั้นน่ะจะพยายามทำอะไรครับ ก่อนอื่นผู้ส่งจะพยายามส่งช็อกโกแลตใส่กล่องไปให้ผู้รับ แล้วฤาษีแปลงสารจะพยายามแอบเอาช็อกโกแลตมากินซะเอง โดยที่ยัดไส้เอาวาซาบิ เอาถั่ววาซาบิใส่ลงไปในกล่องแทน แล้วผู้รับพอเปิดออกมาไม่ทราบว่าเป็นอะไรพอกินเข้าไปก็อาจจะเผ็ดครับ ดังนั้นผู้ส่งและผู้รับจะต้องช่วยกันคิดว่าจะใช้วิธีการใดในการป้องกันไม่ให้ฤาษีแปลงสารจากช็อกโกแลตเป็นวาซาบิได้ โดยที่ผู้รับก็ยังสามารถเปิดกล่องนั้นมากินได้ เกมนี้ในวิดีโอต้นฉบับบน CS Unplugged เนี่ยเขาเล่นแบบนี้ครับ ให้กลุ่มที่เป็นอาสาสมัครขึ้นมายืนหน้าห้องประมาณ 4-5 คน แล้วก็คนที่เป็นผู้ส่งสารนั้นน่ะส่งเอกสารก็คือช็อกโกแลตไปให้คนที่อยู่ปลายทาง โดยที่คนที่อยู่ตรงกลางนั้นน่ะพยายามจะเปิดกล่องช็อกโกแลตออกมาครับ คราวนี้ถ้าเกิดต้องการป้องกันไม่ให้คนตรงกลางเปิดกล่องได้ คนต้นทางเขาก็จะล็อกกุญแจเอาไว้ครับ และพอส่งไปถึงกลางทางฤาษีที่อยู่กลางทางก็ไม่สามารถเปิดกล่องได้ และก็ส่งต่อไปถึงผู้รับ พอถึงมือผู้รับ ปัญหาก็คือว่าผู้รับก็ไม่สามารถเปิดกล่องนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าลูกกุญแจมันอยู่ที่ต้นทางครับ และถ้าส่งกุญแจตามมาล่ะได้ไหมครับ ก็อาจจะได้แต่ปัญหามีอยู่2อย่างครับ อย่างแรกตรงกลางอาจจะแอบอุบอิบเอากล่องเก็บไว้ก็ได้ แล้วก็สามารถใช้กุญแจเนี่ยในการเปิดกล่องได้ครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือคนตรงกลางอาจจะแอบปั๊มกุญแจไว้ในรอบแรก พอรอบที่2ส่งกล่องมาอีกทีนึงก็สามารถใช้กุญแจผีนั้นน่ะเปิดกล่องได้อย่างสบายใจครับ คำถามที่จะชวนนักเรียนคิดก็คือว่าจะทำยังไงดี คนรับถึงจะสามารถเปิดกล่องเพื่อกินช็อกโกแลตได้ โดยที่มั่นใจว่าคนตรงกลางจะไม่สามารถแอบกินช็อกโกแลตได้ไม่ว่าในรอบนี้หรือรอบอื่นๆครับ คราวนี้ในกิจกรรมที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรในวันนี้ เรามีนักเรียนตั้ง 50 คนครับ เราจึงอยากจะให้ทุกคนนั้นนะมีส่วนร่วมในการคิดด้วย เราก็เลยแบ่งกลุ่มเป็น 10 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คนครับ โดยที่แต่ละกลุ่มนั้นนะจะทำไปพร้อมๆกัน คิดไปพร้อมๆกันเลย โดยที่อาจจะมีอาสาสมัครบางกลุ่ม ยืนอยู่หน้าห้องฉายออกโปรเจคเตอร์ เพื่อทำเป็นตัวอย่าง แต่ว่าแต่ละกลุ่มนั้นน่ะก็จะคิดวิธีการของตนเอง แล้วก็ผลัดกันยกมือขึ้นมานำเสนอแชร์ผลงานกับเพื่อนๆครับ สิ่งสำคัญที่สุดในกิจกรรมแบบนี้ก็คือว่าเราต้องการจะให้เด็กนั้นน่ะพยายามหัดคิดหาคำตอบด้วยตนเองครับ ดังนั้นเราจึงต้องให้โอกาสในการคิดให้อิสระในการคิด แล้วก็ต้องทำใจไว้นิดนึงครับว่า เด็กๆนั้นน่ะอาจจะคิดออกมาแล้วผลลัพธ์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีการเดียวกับที่เราเฉลยก็เป็นได้ อาจจะไม่ใช่วิธีที่เกี่ยวข้องกับ private key public key ที่เราต้องการจะสอนเลยก็ได้ครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดเขาได้ลองคิดแล้ว ดังนั้นทางหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นการคิดของเขา ให้เขาสามารถรู้สึกว่ามีอิสระในการคิดได้ก็คือว่า บอกเขาว่าไม่มีวิธีใดที่ดีที่สุดหรอกครับ แม้แต่วิธีของเฉลยก็ยังต้องมีข้อดีข้อเสีย แล้วก็มีวิธีที่จะแฮ็กได้อยู่ดีครับ หรือแม้แต่วิธีที่ใช้กันในโลกปัจจุบันที่ยังอาจจะไม่มีใครสามารถแฮ็กได้ในปัจจุบันนั้น ในอนาคตอันใกล้อาจจะมีคนค้นพบวิธีแฮ็กก็ได้ เราก็จึงต้องพยายามคิดวิธีใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ เป้าหมายองค์ความรู้เรื่อง Public Key นั้นน่ะเป็นเพียงเป้าหมายลวงนิดนึงครับ แต่เป้าหมายหลักๆ ก็คือว่าเราต้องการให้เด็กได้หัดคิดโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะครับ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งสำหรับกิจกรรมนี้ก็คืออุปกรณ์ครับ ในกิจกรรม Unplug ทั่วๆไปส่วนใหญ่เวลาเราเตรียมอุปกรณ์ก็คือการปริ้นใบงานแล้วก็ปริ้นบัตรคำสั่งต่างๆ แล้วก็ตัดกระดาษกันใช่ไหมครับ แต่กิจกรรมนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ กล่องที่สามารถล็อกได้ครับ ซึ่งกล่องของเราจะใส่ช็อกโกแลตลงไป หรือว่าฤาษีแปลงสารอาจจะแปลงให้เป็นถั่ววาซาบินะครับ1กล่องเราจะใช้ล็อกแบบนี้2ชุดครับ2ชุดก็หมายถึงว่าจะต้องมีตัวแม่กุญแจและก็ตัวลูกกุญแจทั้งหมด2ชุดนะครับและเราต้องการล็อกแบบที่เป็นแบบนี้ครับไม่ใช่ล็อกแบบที่เป็นรหัส 1 2 3 4 นะครับแต่ว่าเป็นล็อกแบบที่มีลูกกุญแจที่เสียบเข้าไปได้ครับ โดยที่แม่กุญแจและลูกกุญแจเนี่ยก็จะแทนการเข้ารหัสเพื่อที่จะส่งข้อความไปอย่างปลอดภัยครับ คราวนี้เราจะเตรียมกล่องยังไงดี เราไม่จำเป็นต้องเตรียมกล่องเหล็กหรือว่ากล่องที่มีความปลอดภัยสูงมากก็ได้นะครับ แล้วล็อกเราก็ใช้ล็อกแบบราคาถูกแบบนี้ก็ได้ครับ แต่เราอาจจะต้องตกลงกับเด็กๆล่วงหน้าไว้สักนิดนึงครับว่าในเกมนี้เราจะไม่ใช้กำลังในการฉีกกล่องออกเพื่อดูข้อความข้างใน แต่ว่าเราจะใช้สมองแล้วก็ใช้การคิดโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเท่านั้นนะครับ และสำหรับกิจกรรมนี้คุณครูมนสันจังหวัดสุขโรงเรียนวัดสุทธิสะอาดได้เตรียมกล่องสวยๆไว้ตั้ง 10 ชุดนะครับ โดยที่กล่องแต่ละกล่องนี้ก็เป็นกล่องกระดาษสีๆนะครับ แล้วก็สามารถปริ้นออกมาจากอินเทอร์เน็ตปริ้นแบบออกมาลงกระดาษแล้วก็ตัดตามแบบได้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะลองทำกล่องเองก็ลองปรึกษาอาจารย์มนสันดูได้ หรือว่าลองคลิกลิงก์ต้นฉบับด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะให้กลุ่มที่เป็นอาสาสมัครลุกขึ้นยืนนะครับ เพื่อที่กลุ่มอื่นจะได้มองเห็น แต่กลุ่มอื่นๆนั่งลงตามกลุ่มเอาไว้ก่อน แล้วก็ถึงจะนั่งลงแต่ก็ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันด้วยครับ โดยที่เราจะพยายามให้เขาส่งช็อกโกแลตจากผู้ส่งสารทางด้านซ้ายมือไปทางด้านขวามือ โดยที่คนตรงกลางนั้นน่ะเปรียบเสมือนกับระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจจะมีฤาษีแปลงสารอยู่ตรงกลาง พยายามที่จะเอาช็อกโกแลตออกมา แล้วก็ใส่ถั่ววาซาบิลงไปแทนครับ ในขั้นสาธิตเราก็จะให้คนที่ส่งสารอยู่ทางซ้ายมือ ส่งกล่องช็อกโกแลตออกไปเลย โดยที่ไม่ต้องล็อก ไม่ต้องป้องกันอะไรทั้งสิ้นครับ ซึ่งก็แน่นอนใช่ไหมครับ ว่าจะต้องถูกฤาษีแปลงสารได้สำเร็จ
พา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  พาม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 
อย่าใส่อย่าใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดที่นี่ปิดที่นี่ปิดที่นี่
อย่าให้ขาด
อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้ เออ ไม่ได้เลย
และเมื่อพัสดุมาถึงมือผู้รับ ผู้รับก็จะต้องกินถั่วเผ็ดๆเข้าไปครับ
จ้าเอ๋
กินเข้าไปเลยครับเม็ดหนึ่ง
โอ้จริงๆนะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ก็ถือว่าถูกเรียกว่าข้อความถูกแฮกกลางทาง ขั้นต่อมาเราก็จะให้ผู้ส่งสารล็อกกล่องเอาไว้ด้วยแม่กุญแจ แต่ว่าเก็บลูกกุญแจเอาไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ส่งกล่องนั้นไปให้ผู้รับสาร ผู้รับสารก็จะได้รับกล่องช็อกโกแลตอย่างปลอดภัย แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วจะเปิดกินยังไงครับ ถามว่าคนปลายทางเปิดได้ไหมครับ เปิดได้ไหม ถึงจุดนี้ก่อนที่เราจะเฉลย เราก็ควรจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดเองได้คิดหาหนทางแตกต่างกันหลากหลายวิธีนะครับ และวิธีหนึ่งก็คือควรจะบอกนักเรียนให้ทราบว่า ไม่มีวิธีที่ดีที่สุดครับ ทุกวิธีล้วนมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้น รวมถึงเฉลยของคุณครูด้วย จากนั้นก็เปิดโอกาสให้เขา present วิธีการของตนเองให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นได้ทราบ แล้วเราก็ชวนกันคุยครับว่าวิธีนี้มีข้อดีอย่างไรบ้าง มีข้อเสียอย่างไรบ้าง มีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนบ้างครับ และในการบอกจุดอ่อนของวิธีการที่นักเรียนนำเสนอมา ก็ไม่ควรจะต้องบอกโดยตรงนะครับ แต่ควรจะทำผ่านการสาธิตกิจกรรมให้เห็นจริง และก็ให้เขาสามารถมองเห็นจุดอ่อนนั้นด้วยตนเองครับ แล้วในรอบต่อไปเขาก็อาจจะพยายามปรับปรุงวิธีการให้เข้มงวดรัดกุมยิ่งขึ้นก็ได้ครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการของกลุ่มนี้ดูนะครับ เขาใส่ล็อกมาตั้ง2ชั้นแน่ มาส่งมา อุ้ยนี่เจอวิธีใหม่ นี่มันอะไรเนี่ย
โอ้โห เอออ่า
คราวนี้ ผมก็แกล้งเก็บกล่องไว้กลางทางครับ นะครับพวกเราจุดๆคนอเมริกา
อาจารย์ม็อกเอส
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก เราส่งข้อความกลับไปบอกว่า ถึงแล้วครับพัสดุถึงแล้วครับ แล้วก็บอกให้เขาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งก็คือการส่งลูกกุญแจตามมาครับ เอาแผนเดิมคือทำอะไรครับแผนเดิมคืออะไรครับ
แผนเดิมส่งไปแล้วก็เอากุญแจดอกหนึ่งดอกหนึ่งแล้วก็ส่ง
ส่งไปอ่ะแล้วเราส่งไปสิ
ไม่
อ่ะอันนี้เขารู้ทัน
<laughs>
แต่ก็ปรากฏว่านักเรียนรู้ทันใช่ไหมครับ เขาไม่ยอมส่งลูกกุญแจตามมา เพราะเขารู้ว่าถ้าส่งตามมาฤาษีแปลงสารก็จะเอาลูกกุญแจนั้นมาเปิดกล่องแล้วก็สลับสับเปลี่ยนช็อกโกแลตอย่างแน่นอนครับ และต่อมาเป็นขั้นตอนของการเฉลย ซึ่งสำคัญมากครับ เราต้องบอกให้นักเรียนทราบว่าวิธีนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ วิธีเท่านั้น และวิธีนี้ก็มีจุดอ่อนอยู่เช่นกันนะครับ ไม่ใช่วิธีที่ perfect แต่อย่างใด ขั้นเริ่มต้นก็เหมือนกันเลยครับ ให้ผู้ส่งสารล็อกกล่องช็อกโกแลต แล้วก็ส่งมาให้ผู้รับสารที่ปลายทางครับ โบอิ้งต้องการให้ช็อกโกแลตของเราปลอดภัย ล็อกเลยลูก แต่ว่าก่อนที่จะส่งออกไปเราจะให้หลักการนิดนึงครับ ก็คือว่าแม่กุญแจกับลูกกุญแจนั้น เราจะมองแม่กุญแจเป็นเหมือนล็อกสาธารณะ เป็นสิ่งที่เราสามารถให้คนอื่นเห็นได้ เอาไปอยู่ในมือของคนอื่นได้อย่างปลอดภัยครับ ส่วนลูกกุญแจนั้นเราจะให้เขาคิดว่าเป็นของส่วนตัวส่วนตัวเป็น private ครับ เป็นของที่ให้คนอื่นเห็นไม่ได้ ต้องซ่อนเอาไว้ และห้ามให้ไปอยู่ในมือของคนอื่นเด็ดขาดครับ ตรงนี้คือสาธารณะ ตรงนี้คือของส่วนตัวครับ กุญแจแม่กุญแจจะเป็นของสาธารณะ ทุกคนเห็นได้ ลูกกุญแจจะเก็บไว้ยิ่งกว่ากางเกงในตัวเอง ห้ามใครเห็นปอนผู้รับสารมีแม่กุญแจกับลูกกุญแจเหมือนกัน ลูกกุญแจเก็บไว้ในกระเป๋าอย่าให้ใครเห็น แม่กุญแจให้คนอื่นเห็นได้ จากนั้นเราก็ให้เขาส่งออกไปเลยครับ ก็จะเจอปัญหาเดิมก็คือผู้รับเปิดกล่องไม่ได้ เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงดี คราวนี้มีนักเรียนคนหนึ่งคิดออกแล้วครับ ลองไปฟังความเห็นของเขากัน
ล็อกแล้วก็เก็บกุญแจไว้แล้วก็ส่งกลับไปให้คนล็อกแล้วก็ส่งกลับมาแล้วก็คนล็อก
เฮ้ย ใครฟังทันบ้าง นั่นก็คือให้ผู้รับเอาแม่กุญแจของผู้รับนั้นน่ะล็อกซ้ำลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยส่งกลับไปอย่างผู้ส่งครับ เอ๊ะ ตรงนี้ก็น่าสงสัยนิดนึงนะครับว่า แล้วทำไมในกล่องมีแม่กุญแจล็อกอยู่ตั้ง2อันทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร แต่เดี๋ยวอดใจดูนิดนึงครับ ปอนเอาแม่กุญแจของตัวเอง มาล็อกไว้ กล่องนี้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อมีลูกกุญแจของทั้งสองคนของทั้งผู้ส่งและผู้รับใช่ไหมครับ ดังนั้นปอนสามารถส่งกลับไปได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าฤาษีกลางทางจะทำอะไรเพราะฤาษีไม่เคยเห็นลูกกุญแจของเรานะครับดังนั้นปอนส่งกลับไป คราวนี้ฝั่งผู้ส่งก็จะเอาลูกกุญแจของตัวเองมาปลดล็อกแม่กุญแจของตัวเองออกไปโบอิงพอได้แล้วกลับมาก็เอากุญแจต้นทางมาเปิดกุญแจของตนเอง กล่องของเราตอนนี้ก็จะมีแม่กุญแจล็อกอยู่เพียงอันเดียว นั่นก็คือแม่กุญแจของผู้รับครับ แล้วก็ส่งกล่องนี้กลับไปให้ผู้รับเป็นรอบที่2อีกทีหนึ่งโบอิงก็ส่งกลับไปครับ ในขั้นสุดท้ายก็ง่ายใช่ไหมครับ ผู้รับก็เพียงเอาลูกกุญแจของตัวเองมาปลดล็อกแม่กุญแจของตัวเอง แล้วก็เปิดกล่องออกมากินช็อกโกแลตได้อย่างปลอดภัยครับ ปอนรู้ทันทีว่าต้องทำอะไรเพราะนี่แม่กุญแจเราเอง
อ่า
มีเราเท่านั้นที่มีลูกกุญแจ
ครับ
โอ้โหเปิดกล่องครับ พร้อมกับช็อกโกแลต
หรือเปล่า
โอเคก่อนกินช็อกโกแลตได้เลยครับครับผม
โอเคครับ
กิจกรรมนี้มีเสน่ห์มากๆเลยตรงที่ปลุกความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยครับเด็กๆเขาจะมีความคิดชิงไหวชิงพริบแตกต่างกันมากมาย
ระหว่างที่เบรกเนี่ยนะครับนักเรียนก็ ลองคิดวิธีที่แตกต่างจากเมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมา
present
ครับ
ใครวิธีน่าสนใจ เรามีรางวัล ลองมาฟังวิธีการของน้องๆสัก 2-3 วิธีกันนะครับซึ่งถ้าลองสังเกตดูดีๆวิธีการเหล่านี้ก็คือเป็นวิธีที่เราจะต้องปกปิดอัลกอริทึมปกปิดวิธีการเอาไว้ไม่ให้คนอื่นทราบแต่จะทราบกันเฉพาะ2ฝ่ายเท่านั้นก็คือฝ่ายผู้ส่งสารกับฝ่ายผู้รับสารทราบกันแค่2คนแต่เมื่อใดที่วิธีการหรืออัลกอริทึมนี้หลุดออกไปให้คนอื่นเขาทราบคนอื่นก็จะรู้ทันฤาษีถ้ารู้ทันก็จะสามารถแฮกระบบนี้ได้ครับซึ่งวิธีการนี้คุ้นๆไหมครับก็คล้ายๆกับการซ่อนลูกกุญแจสำรองไว้ที่ใต้กระถางต้นไม้หน้าบ้านเรานึกว่าเรารู้อยู่คนเดียวแต่จริงๆแล้วคนอื่นเขาก็อาจจะรู้แล้วก็ทำเหมือนกันครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักเรียนได้ฝึกความคิดของตัวเองครับในการหลอกฤาษีซึ่งมีวิธีการมากมายเลยครับทั้งแบบที่ใช้ประโยชน์จากความแก่ของฤาษีเรียกว่าการแกล้งคนแก่ครับ
ก็เราก็จะเอาแม่กุญแจล็อกไว้ แล้วก็เอาลูกกุญแจ ยัดไว้ในก้นกล่อง เชื่อว่าฤาษีแก่แล้วสายตาไม่ดีน่าจะมองไม่เห็นค่ะ
หรือการสับขาหลอก
ให้ฤาษีอีกหนึ่งกล่องแล้วแบบของที่ไม่ค่อยดีอ่ะ ถ้าฤาษีมันไม่ชอบมันก็คิดว่าข้างในกล่องอาจจะเหมือนกัน
โอ้
หรือแม้กระทั่งการใช้กลเม็ดเด็ดพรายกุญแจลับกุญแจลวง
ให้ส่งกล่องแรกครับกับกุญแจที่ผิดอันไป แล้วก็ส่งกล่องที่สองกับกุญแจที่ผิดอันไป ซึ่งสามารถเข้าคู่กันได้ โดยเป็นระยะห่างของสองกล่องครับ
โอ้โหเด็กสมัยนี้ผู้ใหญ่ตามไม่ทันเลยครับมิน่าล่ะเวลาจัดกิจกรรมชุมนุมกันถึงได้แกล้งเจ้าหน้าที่ได้เก่งนะ <laughs> ในขั้นสรุปกิจกรรมเราก็อธิบายว่าโจทย์ที่พวกเราได้ช่วยกันขบคิดกันไปนั้นน่ะเป็นโจทย์เดียวกับที่นักคอมพิวเตอร์ต้องเผชิญขณะที่เขากำลังออกแบบระบบ HTTPS ซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูลออนไลน์เวลาเราเข้าเว็บไซต์ต่างๆซึ่งเราใช้ประโยชน์จากมันอยู่ทุกวันนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราเข้าสู่เว็บธนาคารหรือว่าซื้อของออนไลน์ต่างๆนานาเราก็ล้วนใช้ HTTPS กันทั้งนั้นครับและแม้ว่าระบบ HTTPS จะมีความซับซ้อนมากกว่านี้พอสมควรแต่ว่าก็อยู่บนพื้นฐานเดียวกันนั่นก็คือระบบที่เรียกว่า Public Key กับ Private Key ครับ Public Key ก็คือกุญแจสาธารณะที่เราให้คนอื่นเห็นได้รับทราบได้เพื่อที่จะส่งข้อมูลมาให้เราได้อย่างปลอดภัยสำหรับเรามีเราเห็นได้คนเดียวครับส่วนกุญแจส่วนตัวหรือ private key ก็คือกุญแจ ส่วนที่เราปกปิดไว้เป็นของเราคนเดียวจะให้คนอื่นมองเห็นไม่ได้ กุญแจ2ดอกนี้หน้าตาไม่เหมือนกัน แต่สามารถคลายล็อกกันได้ครับ และแน่นอนว่าหลักการนี้ก็จะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อเนื่องต่อไป เพราะว่าโลกของเราไม่หยุดนิ่งครับ มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ทั้งฝ่ายที่เป็นฝ่ายผู้ปกป้องข้อมูล และก็ฝ่ายที่เป็นผู้แฮ็กข้อมูลครับ เราจะต้องอยู่บนฝ่ายที่เป็นฝ่ายคุณธรรมเท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้จะเชื่อมโยงไปยังกิจกรรมถัดไปก็คือกิจกรรมจับผิดจับบิด ซึ่งลักษณะจะเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบว่าข้อมูลที่เราเก็บบันทึกไว้นั้น มีการแก้ไขหรือไม่ และการแก้ไขนี้อาจจะเกิดขึ้นโดยตั้งใจ หรืออาจจะเกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุทางสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้ครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมาก อาจารย์มนสันจังหวัดสุขโรงเรียนวัดสุทธิสะอาด ที่ผลิตกล่องแล้วก็เตรียมล็อกไว้ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานมากๆครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ CS Unplugged สำหรับไอเดียของกิจกรรม ขอบคุณทีมงาน สวทช พี่หมิงและก็พี่เบล ที่เตรียมช็อกโกแลตและก็ถั่ววาซาบิไว้ให้เด็กๆ ได้กินอย่างสนุกสนานอร่อยด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องขอบคุณน้องๆม.1 ที่น่ารักทุกคนเลยจากโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศไทยครับ ผมผนวกเดช Suwannatat จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ